ยี้กับสายฝนชีช้าง นับถอยหลังอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ที่เราจะได้ไปปลุกพลังงานกัน ในงานมหกรรมความบันเทิงฉลองครบรอบ 55 ปีช่อง 3 เรื่องนี้ต้องขยี้วันนี้เลยขอจัดเต็ม พาไปชมเบื้องหลังการซ้อมโชว์ของนักแสดง ไม่ใช่แค่คนเดียว แต่มาเป็นแก๊งแถมยังบอกว่าโชว์ของพวกเขา อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นค่ะ
ผมบอกเลยนะ ใครมาสนามคือต้องพกน้ำมา เอามาลาดพวกเราเพราะเรามันไฟมันลุก
Main dance ค่ะ
เฮ้ย
เรื่องท่าเต้นเนี่ยไม่ต้องแบบ ไม่ต้องห่วงอ่ะไม่ต้องห่วงเลยอ่ะ
มันไม่มีคำว่ายากสำหรับแก๊งเราอยู่แล้วเฮ้ยจริงป่ะแบบว่าเอลเอลอะไรอย่างเงี้ย
ก็เตรียมรอชมความแซ่บจากพี่ๆได้เลยค่ะ เราแซ่บชื่อไง ใช่
เมื่อกี้เขาเต้นแค่ท่อนบนพี่ตีเต้นแค่ท่อนล่างครับ
เขามีท่อนบนท่อนล่าง ผมขอท่อนคอขึ้นไปได้ไหมครับ
ผมเป็นห่วงคนดูมากเลยครับ
ทำไม
ผมกลัวคนดูเป็นลม
โอ้
จะเมา
เมาอะไร
เมาเอว
เพลงเราเป็นเพลงเร็วมากๆค่ะ
คือครูพี่บอกว่ากลุ่มเราเป็นกลุ่มที่เต้นยากที่สุด มัน new สำหรับหนูละกัน หนูไม่เคยแบบ
อะไรเดี๋ยว
กรุ๊ปเวฟของเราเนี่ยเฮ้ยมันจะ spoil หรือเปล่า
เฮ้ยมันจะ spoil ไปเปล่า
เฮ้ย
เตรียมการมาก่อนแล้ว แล้วก็จริง ๆ งานนี้บอกเลยว่างานนี้เพื่อนล้อแน่นอนครับ ก็สนุกครับถือว่าเป็นปีแรกที่ได้เต้น เพราะอยู่มาหลายปีไม่ได้เต้น
นานๆทีครับนานๆทีเราได้มีโอกาสได้จับกลุ่มกันแบบนี้ แล้วครั้งนี้จะเป็นการแบบ set energy ใหม่ๆ จริงๆ มีหลายกลุ่มให้ทุกคนได้รับชมกันด้วย
New Energy พลังงานใหม่ไร้ขีดจำกัด คนดูก็พร้อมรับแบบไม่จำกัดเหมือนกันใช่ไหมคะ เตรียมเมาเอวเลยค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง